Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
มาเข้ามาสิบโมงครึ่งแล้วนะตอนนี้ ฝนก็ตกปล่อยๆของมันอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับ แต่มีรอยโน้มต้นหญ้าลงนะผมว่ามันเป็นพวกที่เอาเรือมาลงนี่แหละ ไม่ใช่ใครหรอกพวกบ้านใกล้ๆเนี่ย สามารถเอาเรือมาลงได้ มีปลาขึ้นนะครับนั่นนะ จิบใส่เลย ใส่เลยนะครับจิบใส่เลย จิบใส่เหยื่อเราเลย มันจะตามมาเอาไหม มาแล้วฝนเริ่มมาแรงแล้ว ตอนนี้ ตาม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 ดันน้ำตามมาแล้ว ฝนตกปลาห้าวหรือเปล่า รู้กันเดี๋ยวรู้กัน ตียัดใส่เลยซุ้มไปเลย ตามมาแล้วหายวะ สวนนี่นะโอ้ยวันแล้ว คุณวิ่งสวน อยู่ไหมวัดสวน วัดสวนวัดซ้ำครับ วิ่ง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  เข้าป่าวะ โอ้โห ต้นปือก็จังเลย มีไซส์อยู่นะตัวเนี้ย ชะโดฮะ นี่ อย่าดิ้นอย่าดิ้น วิ่งครับ หาทางลงไปเอา ต้นไม้นี่หรอ ก็เอามาตั้ง อากาศต้นไม้ลงไปก่อน นะครับ วางอยู่วางอยู่ หาทางลงน้ำก่อน หมดแรงแล้วมั้ง โอ้ยใครมันลื้อต้นไม้ขึ้นมาวะ อึ๊บ งัดเลยลอย กดคัน ชะโด เออ ทะลุ ยกเลย อือ ทะลุหาง ว่าแล้วจะยัดซุ้มไปเลยครับ ใส่ ประมาณดันสองนะ ตัวนี้ แบตเตอรี่ สีเหลือง กำลังเข้าดำเลย คันบูบคัตบิดนะครับ ลึกลงต้องบิด ทะลุคาง กำลังเข้าดำ โอ้โห ประมาณสองนะครับตัวนี้ เดี๋ยว นี่ครับ กำลังดำเลยนะ ใช้ประมาณสองนะครับตัวนี้ โอเคครับ มาครับนะนะแต้มแรกเช้านี้นะเข้ามากันสิบโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ตัวนี้ไซส์ ดันสองไซส์สองอะไรครับปลากำลังดำโอ้ยอย่าบิดอยู่ให้เข้ามือกู ฝนตกด้วยฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับ นี่ครับปลา ประมาณสองโลนะตัวนี้ กำลัง สวยเลย สี กัดเจอรี่ สีเหลือง เข้าคางเลยนะครับ ปลานะครับ ตั้งตั้งกล้องขึ้นไปแล้ว ฝนตกใส่ นะครับตัวปลา จับคนครับ ในเช้านี้นะ เข้ามาตีได้ประมาณหกเจ็ดไม้นะครับ ผมเห็นดันน้ำตามมาแล้วนะ ตียัดซุ้มนะครับ เอาทันทีเลย ไล่มารอบหนึ่ง วันนี้คันปูประคัต อาราเพมานะครับสิบยี่ห้า ครับผม ตึงๆเลย ลอกก็ ชิมาโน่อันเทเลสนะครับสองพันสิบเก้านะครับตัวนี้เป็น เอ็ม จี แอล นะเบรกหนึบๆนะครับครับนะวันนี้ก็เอาแค่นี้เนาะ ตกแค่พอหอมปากหอมคอพอนะครับผม พอได้ออกกำลัง พอได้เยอะนะ แก้กระสัน ให้หายเสี้ยนนะครับผม อ่าแต้มวันนี้ก็ได้แต้มก็คือชะโดนะครับประมาณไซส์สอง สองบวกนะ สองตัว นะครับผมสองอัพเลยแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ปลาช่อนประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะ สองตัวนะครับไอตัวนี้ประมาณห้าขีดได้มั้งเนี่ย โอเคนะครับผม เดี๋ยวได้เวลากลับกันละหิวข้าวละบุหรี่หมดด้วย <laughs> ก็หยุดตกก่อนพอก่อนเอาไว้เล่นวันหลังมั่งนะครับผม